กรมวิชาการเกษตรเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่ในการบริการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชเพื่อการส่งออก ประกอบไปด้วยการออกใบรับรองสุขอนามัยหรือ Health Certificate เพื่อรับรองความปลอดภัยของสินค้าพืช ซึ่งการออกใบรับรองสุขอนามัยมี 2 แบบ คือ การออกใบรับรองสุขอนามัยพืชควบคุมเฉพาะ เป็นไปตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่อง การกำหนดพืชเป็นพืชควบคุมเฉพาะ และการออกใบรับรองสุขอนามัยสินค้าเกษตรแปรรูปด้านพืช ในส่วนของการจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออก เป็นการขึ้นทะเบียนผู้ส่งออกเพื่อให้สามารถทวนสอบย้อนกลับ กรณีพบปัญหาด้านความปลอดภัยอาหาร รวมถึงการควบคุมกำกับดูแลห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตร และอาหารด้านพืช ซึ่งเป็นการตรวจวิเคราะห์ทดสอบสินค้าพืช เพื่อนำผลทดสอบดังกล่าวมาใช้ประกอบการออกใบรับรองสุขอนามัย โดยอ้างอิงมาตรฐานของประเทศผู้นำเข้า ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างความมั่นใจในสินค้าพืชของประเทศไทย ว่ามีคุณภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภคในระดับสากล และแน่นอนว่าจะส่งผลให้สินค้าเกษตรด้านพืชของประเทศไทย สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก
ใบรับรองสุขอนามัยที่ดำเนินการโดยกรมวิชาการเกษตรมี 2 ประเภทได้แก่ 1. ใบรับรองสุขอนามัยสำหรับพืชควบคุมเฉพาะภายใต้พระราชบัญญัติกักพืช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกประกาศเรื่องกำหนดพืชเป็นพืชควบคุมเฉพาะซึ่งการส่งออกพืชควบคุมเฉพาะไปยังประเทศปลายทางที่กำหนดไว้ตามท้ายประกาศต้องผ่านการตรวจสอบเชื้อจุลินทรีย์หรือสิ่งอื่นใดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอและการออกใบรับรองสุขอนามัยที่อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกำหนด 2. ใบรับรองสุขอนามัยสินค้าเกษตรแปรรูปด้านพืชการส่งออกสินค้าเกษตรด้านพืชนอกเหนือจากพืชควบคุมเฉพาะรวมถึงสินค้าเกษตรแปรรูปด้านพืชอื่นๆเช่นน้ำตาลผลิตภัณฑ์แป้งเป็นต้นสามารถดำเนินการส่งออกได้โดยไม่มีข้อกำหนดหรือเป็นมาตรการสมัครใจไม่เป็นข้อบังคับจากประเทศไทยขึ้นกับข้อกำหนดของประเทศปลายทางหรือความต้องการของคู่ค้าเป็นหลักขั้นตอนการขอและออกใบรับรองสุขอนามัยเพื่อการส่งออกสินค้าเกษตรด้านพืชขั้นตอนการขอและการออกใบรับรองสุขอนามัย 1. ผู้ส่งออกยื่นแบบคำขอกับกรมวิชาการเกษตรและส่งตัวอย่างทดสอบกับห้องปฏิบัติการที่กรมวิชาการเกษตรให้การยอมรับความสามารถและได้รับขอบข่ายรายการทดสอบ 2. เจ้าหน้าที่จัดทำใบรับรองสุขอนามัยเมื่อผลทดสอบผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด 3. ผู้ส่งออกรับใบรับรองสุขอนามัยพร้อมชำระค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกเป็นการให้บริการผู้ประกอบการที่ประสงค์จะส่งออกผักผลไม้สดไปต่างประเทศโดยการจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกเป็นไปตามเงื่อนไข กฎระเบียบ และข้อบังคับของประเทศไทย หรือข้อกำหนดประเทศปลายทาง ทางนี้การจดทะเบียนผู้ส่งออกสามารถแยกเป็นประเภทได้ดังนี้ 1. การจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรไปนอกราชอาณาจักรได้แก่ การจดทะเบียนผู้ส่งออกผลทุเรียนสด ผลลำไยสด ดอกกล้วยไม้สด ไปนอกราชอาณาจักร การจดทะเบียนผู้ส่งออกกล้วยสด ไปประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น 2. การจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกผักและผลไม้ไปต่างประเทศ โดยปัจจุบัน ประเทศที่ต้องจดทะเบียนได้แก่ สหภาพยุโรป นอร์เวย์ สมาพันธรัฐสวิส ญี่ปุ่น สิงคโปร์ สาธารณรัฐประชาชนจีน เวียดนาม ออสเตรเลีย สาธารณรัฐเกาหลี ไต้หวัน เป็นต้น ขั้นตอนในการดำเนินการจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกดังนี้ 1. ผู้ประกอบการเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ www.doa.go.th/psco เลือกหัวข้อแบบฟอร์ม เลือกคำร้องขอจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออก เลือกแบบฟอร์มที่ต้องการ หลังจากนั้นกรอกแบบฟอร์มพร้อมรวบรวมเอกสารแนบทั้งหมด โดยจะทำเอกสารเป็นไฟล์ PDF และยื่นทางจดหมายไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์มาที่ rcgdoa@doa.in.th 2. เจ้าหน้าที่พิจารณาเอกสารทั้งหมดที่ยื่น โดยแบบฟอร์มและเอกสารแนบต้องถูกต้อง ครบถ้วนทั้งหมด หากเอกสารไม่ถูกต้องครบถ้วน เจ้าหน้าที่จะแจ้งผู้ประกอบการ ให้แก้ไขแบบฟอร์มและเอกสารให้ถูกต้องครบถ้วน ภายในระยะเวลาที่กำหนด หลังจากแบบฟอร์มและเอกสารแนบถูกต้องครบถ้วนทั้งหมดแล้ว เจ้าหน้าที่จะออกใบตอบรับชั่วคราว เพื่อให้ผู้ส่งออกใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืช 3. เจ้าหน้าที่ออกหนังสือสำคัญการจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออก และเสนอผู้ที่มีอำนาจลงนาม โดยหนังสือสำคัญมีอายุ 2 ปี 4. เจ้าหน้าที่แจ้งหนังสือสำคัญ ให้ผู้ส่งออกทางจดหมายไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ในรูปไฟล์ PDF
การควบคุมกำกับดูแลห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตรและอาหารด้านพืชนะคะ มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการควบคุมกำกับดูแลนะคะ โดยกรมวิชาการเกษตรมีประกาศเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการควบคุมกำกับดูแลห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตรอาหารด้านพืช พ.ศ. 2562 นะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ 1. ผู้ยื่นคำขอการยอมรับความสามารถห้องปฏิบัติการทดสอบ จะต้องเป็นนิติบุคคล มีห้องปฏิบัติการทดสอบที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025 และได้รับการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ 2. กรณีห้องปฏิบัติการทดสอบ มีขอบข่ายรายการทดสอบที่เกี่ยวข้อง ซึ่งยังไม่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025 จะต้องมีการดำเนินงานที่สอดคล้องกับข้อกำหนดการยอมรับความสามารถห้องปฏิบัติการทดสอบ และจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 7025 ในขอบข่ายรายการทดสอบที่ได้รับการยอมรับความสามารถจากกรมวิชาการเกษตร ภายในระยะเวลา 3 ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือการยอมรับความสามารถจากกรมวิชาการเกษตร และ 3 หนังสือการยอมรับความสามารถจะมีอายุ 3 ปี นับตั้งแต่วันที่ออกหนังสือการยอมรับความสามารถ และสามารถต่ออายุได้คราวละ 3 ปี นอกจากนี้ผู้ได้รับหนังสือการยอมรับความสามารถจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามประกาศ หากมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวแล้วกรมวิชาการเกษตร สามารถแจ้งเตือน พักใช้ หรือสั่งเพิกถอนหนังสือการยอมรับความสามารถได้ ปัจจุบันกรมวิชาการเกษตรได้ให้การยอมรับความสามารถห้องปฏิบัติการเอกชน เป็นห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตรและอาหารด้านพืช รวมทั้งสิ้น 24 แห่ง มีขอบข่ายรายการทดสอบทั้งหมด 5,703 รายการ